มาลงมาจากกรุงเทพมาตัดหญ้า ตัดหญ้าให้สวน ใกล้ครึ่งแล้ว พี่น้องต้นไม้ หลังนากำลังใหญ่ ลงเชื้อเห็ดเลยเนี่ยลงหม้อง ร่องกลางบ่ได้ขุดใส่คือเพิ่น ลองเบิ่งมันบ่เกิดก็จั่งขุดใส่ พี่น้องสวน ต้นกล้วยก็ เหลืองฝนตกหลาย หม้องนี้เป็นดินอันนั้น ดินหินแห่ดินลูกรัง มีแต่ก้อนหิน เพิ่นก็ งามอยู่ งามงาม ผลผลิตผลผลิต ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ละ ว่าหม้องนี้สิทึบๆแหน่เพราะว่าหม้องนี้ต้นไม้หนาต้นกล้วยหนาคัก ต้นตะเคียนทอง ต้นยางนาต้นสัก ปลูกสลับกัน ทั้งโซน พื้นที่รอบๆเพิ่นไปอันนั้นเติด นี่พี่น้องส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เมื่อยแอ้แล้เลยมื้อนี้